Bat Kim Thang cả làng bí sợ เสอะหรือเหรอนะ กดกวาแก้วลาแก้วกวากด จูบานเสากวาเก่ามาแต่จูบานแอกเออลายลามจี กอนแลแลแดงทรงถอยแก่น กอนบิมบีมถอยต่อตีแต่ต่อแต่ เพลงนี้เป็นเพลงคล้ายๆกับว่า เป็นเพลงร้องเล่นของเด็กเพราะนั้นท่วงทำนองหรือลีลาจังหวะเนี่ย ก็ไม่ยาก ความหมายของเพลงนี้โดยรวมแล้ว ก็แปลว่า ทำซุ้มสำหรับปลูกมะเขือเทศ มันเทศและแตง ผูกเขาเสาข้ามขือที่จริงก็คำว่าผูกเนี่ยในภาษาไม่มีแต่ผมวงเล็บไว้ว่ามันหมายถึงอะไร เสาข้ามขือและผูกขือข้ามเสา เจ้าหนุ่มขายน้ำมันข้ามสะพานล้มกลิ้ง เจ้าหนุ่มขายกบจะยังอยู่ทำไมล่ะ เป็ดแดงตีคลองและเป่าแตรเจ้านกกระปูดร้องต่อตีแต่ต่อแต่ นกกระปูดเวียดนามนี่ร้องไม่ไม่เหมือนบ้านเรานะ บ้านเรามันร้องกระปูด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 เวียดนามร้องตีแต่ต่อแต่ก็เพราะดี นี่เป็นความหมายของเพลง Bat Kim Thang โน้ตเพลง Bat Kim Thang นี่เป็นอย่างนี้ครับเมื่อท่านดาวน์โหลดไปแล้วท่านก็สามารถจะเอาไปเล่นเปียโนหรือไปสีซอหรือไปทำอะไรก็ได้รวมทั้งที่ท่านสามารถจะถอดเป็นโน้ตภาษาไทยก็ได้ด้วยคือโน้ตโน้ตดรมฟอย่างที่เราใช้กันอยู่ เอ่อ ท่านทั้งหลายสามารถจะฝึกได้บัดนี้ครับขอเชิญทุกท่านเรียนรู้และหาความสำราญจากการร้องเพลง Bat Kim Thang ได้ณบัดนี้ครับ
Bắc Kim Thang cả làng bi rờ, cô qua kèo là kèo qua cột, chú bán dầu qua cầu mà té, chú bán ếch ở lại làm chi, con lê lê đánh trống thổi kèn, con bìm bịp thổi tò tí tê tò tê. Bắc Kim Thang cả làng bi rờ, cột qua kèo là kèo qua cột, chú bán dầu qua cầu mà té, chú bán ếch ở lại làm chi, con lê lê đánh trống Thổi kèn, con bìm bịp thổi tò tí te tò te. Bắt kim thang cả làng bi rợ, cột qua kèo là kèo qua cột. Chú bán dầu qua cầu mà té, chú bán ếch ở lại làm chi? Con le le đánh trống thổi kèn, con bìm bịp thổi tò tí te tò te.